สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอ คนละหนึ่ง cover นะครับ เมื่อกี้ปิงแดก เป็ดครับใช่ครับเป็ด อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ชุบหน่อยชุบหน่อยตั้งไอวอตั้งไอวอล้าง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  ขอบคุณครับขอบคุณครับเอา เอ ดับเบิลยู อ่ะโอ้โหทุกคน เอาเอาเอา มีทุกที่ มาแล้วนะครับขอคนละหนึ่ง cover นะครับทุกคน ตอนนี้เหลือสิบคนแล้ว ตอนนี้ทีมเราเหลือตัวหนึ่ง คนเดียวเองนะครับ
แกมาสามอันไปแกหมดเลย เมา
จังหวะนี้ sorry เอ็นเล่น เอส วี ดี นะครับทุกคน sorry ใช่ไหม เมื่อกี้เขาเล่น S เอ ดับเบิลยู อ่ะ ตอนนี้หกคนนะครับ ห้าครับตอนนี้ห้า ฝั่งนู้นเหลือสอง เยสเยสเยส ตอนนี้เหลือสี่แล้วครับ ใครเชียร์ซอรี่นะครับกดหนึ่งครับกดหนึ่งกดหนึ่ง ตอนนี้สี่ครับ สามต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ ตึงเกิน เล่น เอส วี ดี ด้วยครับข้างบนก้อนหิน แต่ตรงนี้ได้เปรียบกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมี สามต่อหนึ่งจริงๆด้วยครับทุกคน มีกระสุนหมด เชิงอย่างได้ เชิงอย่างได้ อันดับสองครับทุกคน ตึงเกิน ตึงเกินทุกคน ตึงเกิน อุปกรณ์ไม่ไม่ได้คุณภาพครับทุกคน เกือบได้แล้วครับเมื่อกี้อันดับสอง มาครับทุกคน มาครับ มาเล่นเลยครับ มาเล่นห้องเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าหก อะไรนะครับ ช่วยผมซื้อบัตรสร้างห้องหน่อยครับ หน่อยได้ไหม ผมขายแปดวอเอง ถ้าไม่เอาไม่เป็นไร ฮ่าฮ่า พี่มีบัตรสร้างห้องอยู่ครับทุกคน เนี่ยพี่มีอยู่สี่ใบ มาครับทุกคนหมายเลขห้อง รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน โหตึงมากนะครับ ตึงมาก ตึงมากคนนี้ มาครับ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาอย่าลืมส่ง คอปขอหนึ่ง cover นะครับ ตึงแหละ ขอหนึ่ง cover ได้ไหมครับ มาครับทุกคนหมายเลขห้องเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าหก รอเธออยู่นะจ๊ะ ขอหนึ่ง cover นะครับ ตึงแหละ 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 มาครับ มาเล่นกันได้เลยครับ ได้ครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มาครับ มา stream ครับ stream
มันอันตรายนะ จะพี่ไม่รู้หรอกแกดูเป็นผู้ชายนะ
ไม่ได้จริงขอหนึ่ง cover ได้ไหมครับขอหนึ่ง cover ทุกคน เอฟ ซี ครับขอหนึ่ง cover ครับทุกคน มาครับมาเล่นกันนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน ขอบคุณครับหนึ่ง cover จากไม่ได้จริงจังนะครับ เมื่อกี้ก็ส่งมาแล้วนะตอนนี้ก็ได้สอง cover แล้วนะ มาครับรอบสุดท้ายครับทุกคน มาเอารางวัลจากผมได้เลยทุกคน ง่ายๆครับแค่เพียงพาชนะครับพาได้ที่หนึ่ง เล่นไหมครับไม่ได้จริง ไม่ได้จึง สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ ที่ยังว่างอยู่สองที่นะครับ ใครที่ยังเข้ามาใหม่นะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็มากดหมายเลขห้องนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับมาเล่นกันนะครับ มีของรางวัลแจกนะครับ ครับผม ใช่ครับแจกวอลแจกเพชรนะทุกคน แจกวอล True Money Wallet แล้วก็แจกเพชรนะครับเพชร Free Fire นะครับทุกคน ครับเหลือสองที่นะสองที่สองที่ น้ำแข็งใสมาครับเหลืออยู่สองที่ครับ คนตึงมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งคน Legendary ขออีกหนึ่งคนนะครับทุกคน รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว เล่นไหมครับน้ำแข็งใส รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกคนใครที่ยังไม่เคยมาเล่นนะครับมาเล่นมาเล่นเลยนะครับมาเล่นเลย ตอนนี้เหลืออีกอีกหนึ่งที่นะครับทุกคน ขออีกหนึ่งที่อีกหนึ่งที่ ถ้า เอฟ ซี คนไหนหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนอยากเล่นนะครับ เม้นไว้นะครับทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งที่นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับซีโร่ อันนี้ใช้น้ำแข็งใสไหมครับ ซีโร่ มาแล้วนะครับซีโร่
คุณตาด้านหลัง
ได้ครับ
เอ้ยดู อู้หู
อันนี้ตาสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วทุกคน ใช่ครับ โอ้โห ตึงจัดเลยทุกคน มาครับ
อุ้ยยังไม่ได้เขียนตัวอันนี้เลย
จังหวะนี้ตี้ตึงนะครับทุกคน ขอบคุณครับ ชื่ออะไรนะ ชื่ออานอตเหรอ อ่านหนังสือ ชื่อยูเหรอ ชื่อเล่นชื่อยูก็ได้นะ ยู ขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่ง cover นะครับ วันนี้นะครับได้ทั้งหมดสาม cover แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ขอคนละหนึ่ง cover นะทุกคน วันนี้แจกนะครับ แจก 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 แจกวอลนะครับ แจกวอลมาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่นะทุกคน ทำให้พี่วิ่งเร็ว เดิน เอ้ย นั่งยองๆเร็วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะสตรีมไหม ตอนนี้ก็สอง หนึ่งทุ่มละ เอ้ย หกโมงแล้ว อาจจะลงที่พีคนะครับ ตรงกลาง เมื่อกี้ลงมันมากครับ
เธอไม่ได้ต้องการ
ไม่มีใครมีนกเลยนะ นก
ความรักเราฉันสุขเกินกว่าสิ่งไหน
<laughs>
ใจของคนได้เปลี่ยนผันตามกาล
เอ้ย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 
เวลา
ไม่น่าลงมาเลย
มัน น่าจะเหลือเพียงความ
ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวดู
รักใน
สายตึงเล่นนะ
วันเก่า ใจของฉันได้มาเจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่พาเข้ามา
สวัสดีครับน้องน้ำแข็ง
ในเรื่องราวดี
ชุบได้ครับ ชุบได้ทุกคน
แต่เราจะเดินผ่านมัน ไม่ผิดหวัง
โห sorry โดน ตอนนี้ sorry แคมป์อยู่นะครับ ชุบได้ครับ ชุบได้ลินเจน ชุบด้านซ้ายได้ครับ ตอนนี้เหลือสองคนนะครับ
มันน่าจะเหลือเพียงความหลัง ความรักในวัน เก่า ใจของใจที่ฉันได้มาเจอ
เอามองไม่เห็น ตอนนี้ซีโร่ออกไปแล้วนะทุกคน อยากให้พี่ stream ทุกกันอ่ะ เฮ้อ คืออะไรครับเนี่ย
ทุกวันหรือเปล่า
อยากให้ stream ทุกวันหรือเปล่า ก็ถ้าอยากให้ stream ทุกวันก็อย่าลืมส่งขอคนละหนึ่ง cover นะครับ ถ้าอยากให้ stream ขอคนละหนึ่ง cover นะครับ ครับ ขอหนึ่ง cover นะครับทุกคน ขอบคุณครับที่มาดูนะครับ ไม่ได้จึง เมื่อกี้กินข้าวอยู่
แต่เอาใจเท่านั้นน่าจะรักเธอ
กินข้าวเช้าจังเลยครับ ไม่ได้จึง ตอนนี้ลินเจียนนะครับ พี่คิดว่าลินเจียนรอดนะทุกคน โอ้โห ไม่มีใคร ใช่ใช่รอดรอด อะไรกันเนี่ย ใช่จริงๆด้วย ไม่รอด อืม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ stream เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับทุกคน ครับผม สวัสดีครับ
นะ